I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
มาในตอนหน้า 61 นะครับ หนังสือ Smile 3 Look at the picture and answer the questions นะครับ ให้ดูภาพนะครับ แล้วก็ตอบคำถาม What is she doing นะครับ หล่อนกำลังทำอะไร She หล่อนนะครับ is doing นะครับ verb to be บวก verb ing นะครับ แปลว่ากำลังกระทำกำลังกระทำ what อะไร She is cooking นะครับ ประธานบวก verb to be บวก verb ing แปลว่ากำลังนะครับ หล่อนกำลังทำอาหาร หรือกำลังปรุงอาหาร What is he doing นะครับ เขากำลังทำอะไร He is taking photos นะครับ เขากำลังถ่ายภาพ ภาพหลายภาพให้เติม s นะครับ แต่ถ้าภาพภาพเดียวให้ใส่ a ตัด s ออกนะครับ เป็น he is taking a photo นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะใส่นะครับ ภาพเดียวก็ได้หลายภาพก็ได้แต่เขียนให้ถูกหลักไวยากรณ์นะครับ What is he doing นะครับ เขากำลังทำอะไร He is playing badminton นะครับ เขากำลังเล่นแบดมินตัน What is she doing นะครับ หล่อนกำลังทำอะไร She is dancing นะครับ หล่อนกำลังเต้นรำ What is he doing นะครับ เขากำลังทำอะไรนะครับ He is reading นะครับ เขากำลังอ่านหนังสือนะครับนะ อ่านหนังสือใส่คำว่าหนังสือก็ไปด้วยนะครับ ถึงไม่แม้ไม่มีคำว่า a book What are they doing โทษทีครับ They're playing football นะครับ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลจบหน้า 61 นะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ